มาตล้วบลมถามว่าได้บอกเดี๋ยวเอาจิตอบว่าบลได้นะบอกว่าผิดพลาดบลบลเพิ่นไปเบิ่งศรีนาเพิ่นว่าจีรุชได้บลแลมก็ได้ตัวหนึ่งก็บลได้เอาน้ำเพิ่นเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเลยไก่เพิ่นได้ตลอดเนาะจะกินดุอะไรบลเอาน้ำเพิ่นเนาะกินดูวให้เพิ่นลาวเส้าเพิ่นเมื่อตอนลูกตอนเมียเพิ่น ขอให้เมียฟันดีใจนะโดนนเมียไม่ได้ออกปลาเธอหนึ่งมาแล้มกันยังบร่ได้หูได้ว่าเฮาใดเห็นค้นอยู่นี่โอ้ทับทายสบายดีสบายดีทุกคนสบายดีปีใหม่นะยินดีตอนรับข่าวชูชองบาบอนเนาะเมื่อนี้บาบอนก็นอยากมาแจ้งข่าวเอแซีล้วก็ผู้ที่ รอติดตามชมคลิปหรือว่ายังยังคิดฮอดคิดถึงมาบอนนะมอน้กะเฮาลงคลิปชาดไว้หนึ่งตั้งแต่ปีใหม่มากอะโทรศัพท์เฮามีปัญหาแล้วก็มันบนะ่ได้ลงคลิปเลยนะสภาพสุดคนแต่ว่ามอน้กะอาชีได้ลงคลิปเลยละเครื่องนี้นะที่เฮาใช้ลงคลิปอ่ามันค้างแล้วก็เฮา บได้ลงคีปเลยปุ่มกดมันกดบได้นะนี่กดบได้แต่เวลาเราจะกดเราก็ต้องได้แกะออกแต่ว่ามื่อน,นี้ได้ลงคีบแล้วละทุกคนนี่เวลาเราจะกดก็ต้องต้องได้หม่างออกไปนี่นะนปุ่มกดมันอยู่ทางในนี่มันมันแข็งนะก,ก็เลยได้กดอย่างนี้จังหน่อยนี่ได้เลยอีกอย่างก็ ข้อมูลเทัท้งเมื่อกระเม็นตนนดเป็นผู้จัดการให้เพื่อนเมื่อบ้านเน่ก็เลยบริเฮตบรนี้เพิ่นมากและเพิ่นกระตั้งแอบตั้งย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ได้ลงคลิปคือเก่าทุกคนเลยจะได้กลับไปติดตามรับชมน้ำกั้นพละคลิปเชาถ่ายไว้นะมานอยู่ได้ไปลัดไก่นะไปเบิ่งนน้ำกันทุกคนเลย สบายดีสบายดีปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาทุกคนสบายดีปีใหม่นะืันนี้เฮากระพากันมาหาหลัดไก่มาอยู่หากินในยามเศร้านะกับบาลแลมสองคนวันนี้สบายดีทุกคนเดิน,นดวนพอกันเถอะหนึ่งปีใหม่นะให้มันมันได้บันเลยนะนนป,ปีใหม่แล้วเดอน คลิปเฮาก็จะได้โลงซาเนี่ยจังหน่อยทุกคนเพราะว่าโทรศัพท์เขาเพตอนนี้กัยังแต่กล่องนี่แหละโทรศัพท์เพ่กับปีใหม่นี่เป็ดกระเซียโทรศัพท์ก็เพถือว่ามันไปกับปีเก่าหมืดแล้วนะเงินกับมดไปกับปีเก่าแล้ะเดี๋ยวปีใหม่นี่หาใหม่ปีใหม่เดี๋ยวเงินใหม่มันเข้ามากโ <laughs> ทรศัพท์ใหม่ก็เดี๋ยวเขามาแต่ตอนนี้เฮารอทาตะหนวดเพิ่นมาแต่บ้านนะ พอเพิ่นเมื่อ,อปีใหม่แล้วก็คิดสมาตรพอเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นจะแก้ไขโทรศัพท์ให้เฮาโทรศัพท์เฮาะแห,หละมันค้างแล้วพอปุ่มกดมันเสียนะกดแล้วมันค้างนะไก่ก็คันแล้วพอมันค้างมันเปิดขึ้นมาได้ข้อมูลหายเบิดเลยแล้วก็คิปเฮาก็ก็เลยบไดลลง จังไดก็ลงซาในจังน้อยทุกคนเลยจย่างใดก็อย่าลืมบวบอนเลยกระเตอบะเลมนี่ชมควนนี่ชมควนตุ่มอะไรได้ตุ่มแค่สิบนิ้วได้ทุกคนขี่ห้เบิ่งพร้อมเลยอันนี้ขี่ห้เบิ่งพร้อมปะ ปีใหม่บัวร่มมาได้เนาะอากาศก็เปลี่ยนแล้วเนาะเริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆเล็กๆหน่อยได้แต่ในแจกก๊กอยากให้มันเซียนหอนนัดหน่อยนั่นแหละออประมาณนี้ก็เริ่มโอเคแล้วได้ทำเพราะว่าเฮาหาอยู่หากินสบายแล้วขึ้นภูบันเนี่ยม,มันบัวร่มเลยร่มแห้งนี่หากินกระหยาดลมต่อสัตว์กับพวกเขาเลยเบิ่งนี่นแหละมันนี่เฮาจีมานเลยบ่วบมาน,นกันทุกคนเลยแต่ว่าเฮาบ่ให้ผิดพลาดแล้วนะมันนี่ ต้องมานนะบ่บอบบนต้องมานเลยส่วน,ะนบ่แเลมบเขาจากมานโบามานเลยบ่บ่แเลมนี่มานตลอดได้ทุกคนเลยอ,อยู่แคมบ้านนี่มานตลอดมานยังได้อยู่แคมปบ้าน<อ>มานตะหอยต้นนะบ่ต้องเป็นห่วงต,ต้นนะหอกคงมันตายแล้วเ <c oughs> ขาอ,อยู่กับที่ต้นนะเอ <c oughs> อมันไปใช้บ่ได้ <c oughs> <c oughs> อยู่แต่ในเฮือนออเอาเอามือได้ก็ได้หอยนะ มาจะจับปับ๊บถือแล้วนะอองมแล้วนะเนาะงมไปก็ถือโลหอนนี้ถึงชิบวน,นาวมาได้ก็ต้องได้พิงไฟนี่ตอ,อนหนาอากาศมันเย็นจังน้อยอ<ะ>ไก่ตุนคขันดีเลยมันอนีกชงละมานเล้กกว่นเยตอนนี้กา้าเริ่มแจ้งเลยเอาไเขาไปหาดักหานังทาบนกะว่าไก่สีคันุ่ดและทุกคนไกข่ขันแล้วก็แม่นวะ นำเลยนะมันคันบบเหึ้งช่วงเี้มันคันแล้วมันก็นยักลงคลอดเลยนะแล้วทุกคนหมานแล้วปาทุนี่หมานแล้วมันนี่ไก่แม่ไก่แม่ มาแล้วทุกคนยังไม่ได้ยินแต่เบาะแมนะมาแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งโตงนี่นะจอบมันนอนแถวนี้แหละมันลงไปสะอยู่จัดชาดชาดอยู่ เอากระจอบเข้ามาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวออกไปทางนอกกุนไปดักเบิงแถว้หน้าอีกเบึงเถอมันออกให้หน้านะมันเคยอ,ออกออกกมือ À, ừ. rồi màn màn tất cả màn đi leo tất cả Đây cái mẹ ít tôi thì xong ngắm đây มันกระตากกระตากมันตื่นตัวทีเฮานิ่งกินนี่แหละจอบจนเมื่อยนะมันกระตากกระตากอยู่เน,นี่ยขาดชีเป็นของเฮาไปเบิ่งบบาแลมอีกบาแลมสีมานร,รือประมาณทุกคนมันนี่กระมานสมควดนะียเหมือนเฮานะียปีใหม่เละ บแมนอยูด่ดงใหญ่ได้ทุกคนเป็นดงแคมบ้านนี่แหละเมื่อกี้นี่กับบอแลมก็ได้ยินเสียงบาทหนึ่งนะนี่ยินเสียงเพิ่นบา,าน,บานึงด้บแลมก็จักมานบ่มานแหบัดนี้เฮาก็เลาะเมื่อนะบดน,นี้พยียยบน้ําเจ็บหมดไไก่กน,นี่ บอเลมถามว่าได้บอ๋ยวเขาจิตอบวบบบอได้นะบอกว่าพิดพลาดบูวาเพิ่นไปเบิ่งสีนาเพิ่นว่าชีผู้ชึกไนได้เขาบอกว่าพลาดสองเทือเนี่ยจะบอกเพิ่นว่าพลาดสองเทือบอเลมยังบุค้นมาได้พี่น้องจากมานบอมานได้ยินเสียงบาดหนึ่งอยู่หลุมละ มานัางทาบาแรมกับย่างบมายู่พี่น้องเดี๋ยวชีลงไปพูดหละไปหาเลาออีกกาะไปหละอบึงเพลินกันกน,กนี่ยินเสียงบานหนึ่งไก่กับบุคันเลยจะกคยิงไก่ตัวเองกับจากปลาที่เฮ้ามาเนี่ยมันเป็นปลาแขมหน้านะเป็นดงให้บาแรมลงไปแถวนี้ไก่มันอาานกนอกนะม,มาให้หน้าเราได้ทุกคนตอนเสานะมันนอกมาให้หน้าเราได้ มันออกมาหาเก็บกินเขาที่มันลนลน้ำพายหน้าเอาเท่าสีบปากได้บ่เนี้ยได้ไปเบิ่งบอลแรมจะกับเพิ่นจอบไก่หยื่อก็จกัก เหา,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 าแล้วหนะนึ่งบาทจักไพ่ยิงก่อนจักไพ่ยิงก่อนขอยิงบาทหนึ่งล่เบอร์ทันบอสถือแข่งมันตกบุบลงโอ้ยไล่จนยึกเป็นลมไปย,ย,ยิงจังแข่งมันอติบโตมันคอยยิงก่อนมวยเนื้อไรคอยนับเอารถคอยนะน,น,นกบ <laughs> อ ไก่ได้ไก่วะตัวหนึง่งมา<อ>สามตัวไก่พูนะแกแม่สองไก่พูหนึง่งแม่นเด่อนนี่หรอวะนี่มันเอาตัวนี้ไก<อ>่พูนะคันอยู่นี่<อ>ไก่หน่อยคันมาทักเข้ามาขนาไดไหเออมาที่แกรกไก่แนะม่นี่ยมันก้อยคอยมาคดมันเสียงบังใหญ่คือบ,บางก้อยกเ,<อ>เสียงเสียงหน่อยเสียงใหญ่มันมีสองตัวไก่แม่คอ,อยแล้วพิวผิวสองบาทเงียบ ก็อีกบัวแม่แล้วไกลแล้วขึ้นความาบินมาโต๊กบอลข่อยรล่นบอลข่อยนางน่ะบึบเสร็จแล้วนี่มาเห็นเข่อยแล้วมืนมันโต๊กบอลข่อยรล่บินขึ้นบินจับไม้บินโค้งไปเลยเหมือนมันมาใหม่ตัวผู้กับตัวแม่ยอย่างนัตัวใหม่มาเขามีไก่แม่สองตเด้เออตัวบินมาไก่แม่ปะไก่แม่โอ้หมาเนาะมือนนี้เนาะช่วยตะคอยนี่เลยเนาหน้าบัวหมาแล้วจ้าน้าบัวหมาแล้ว บัแล้มันก็ได้ตัวหนึ่งก็บ่ได้เอาน้ำเพิ่นเนาะได้ให้เพิ่นเลยไก่เพิ่นได้น,นตลอดเนาะจะกินดุวยเลยว่เอาน้ำเพิ่นเนาะกินดุวยวะไเพิ่นเอาเสียเพิ่ออน,นเมื่อต <c oughs> อนลูกตอนเมียเพิ่นพอเมียเพิ่นดีใจนะโดนโ <c oughs> ดนเมียพิชได้ออกปลาเธอหนึ่งเห็นอะไรแต่ว่าเป็นยิงขามัน มันง่อยงาไหม่ป่เออมันง่อยปิ้นก้นมาใส่ปิ้นก้นมาใส่ก็บ่ยิงก้นมันอ่ะก็ยิงก้นนั่นแหละมันถือขาปืนจะลงลุ้มค่ะเออมันมักเข่าขาได้ปืนเขาเนี่ยขาอ่อนท่านมักแล้วเนาะโอ้ยบาดใจพอโดนขาอ่อนลู่พราะว่าเ่อยกันปั๊บนะมานมันอีกะเมื่อมาแล้ยมกันยังบาด้หูได้ว่าเฮาได้ เออเห็ oh. นคนอย like ู่นี่โอ้โหธรรมดาได้เหรอลักลักเย็บอยู่ได้ลักไก่ลักไก่ขม้าพ่อจักนะมาฮอนเทียนแล้วทุกคนโ่้โหเฮือนกินข้าวแลยหรือยัง นี่ทุกคนอาหารเ้าว์นี่เจียวกระปุหรือว่าปนกระปุนะก,ก,กับลวกพักปนกระปุนหน้าเนี่ยแกงกระปุนหน้าใส่เขียดเมื่อคืนเนี่ย เป็นไรแล้วแซ่บ่ถ้าได้ก nah. ินซะเฮ็ดกินมื้อนี้เฮาจะเฮ็ดตัวหนึ่งไก่กะเสริมอีกตัวหนึ่งเฮากะเก็บไว้กินมื้อหน้าคันทากินเน่นี่กะเป็นตาไปอยู่ได้เพราะว่าหนึ่งมาแล้วได้กินสองแล้วได้เก็บไว้กินมื้อหน้าเนี่ยมันจังได้กินหลายมื้อ ทำนี้กับพ่อแล้วลาบกินเสีบแซบทุกคนมาเนี่สูตรสูตรห้าสูตรนี้บเคยได้บไดบได้ทายลงในคลิปนะคันห้าผู้เดี้องกับบุมักกินบแบบนี้แต่ว่าแซบทุกคนนะสมะกอะก ไปแล้วซองมากนะใส่สม,มาขามนำ้ำยวต้มให้มันซุกแล้วเราจะเอามาลาบถึกมันสูตรนี้ก็แซ่บ มันนำมาลาทุกคนกระดูกมันก็ทำมาแย่งๆแล้วก็ต้มคื้เก่า เข้าครัวใส่ลายของๆเกือบเป็นหัวต้องใส่ลายด้วยใส่ลายแซ่บลายแต่เ้าแซ่บอยู่แล้วพเพราะเฮาปรุงอยู่ในหมอ้ออะไรด้วยทุกคน hào với nó tạc kèm à tạc tôm, tạc ừ. có điều quay hẹn cảm ơn thảo à thảo đồng xem thử con giờ tôm đi coi ับไก่ป่านะทุกคนเมนูที่เฮามักนะคือปิ้งอบเบ้นี่เนี่จกักไหนก็แซ่บแต่ว่าก้อยลาบเนี่ยกินยุ้แซ่บแต่ว่าชุนไล่เฮาจะกินนะั้นอยู่ป่าหลายคนแต่ว่าอยู่เฮือนเนี่ยชุนไล่เฮาจะปิ้งอบไก่ใหม่นี่แซ่บครับอ่อนนุม่มฮะ จะได้กะคลิปนี้วิดีโอนี้กะขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องแล้วก็บเอฟซีที่เขามาให้กำลังใจเด้อบุ่เล่คลิปนี้กะจะลงชาในจังหน่อยอ่าเพราะว่าโทรศัพท์ยังเพีอยู่ตอนนี้ขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้องพบพ,อ,พอกันใหม่เด้อคลิปหน้า